คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปหาของกิน 10 ร้านเด็ดตลาดน้ำคลองลัดมะยม เป็นตลาดน้ำในกรุงเทพที่อยู่แถวๆราชพฤกษ์กันครับผม ตลาดนี้ของกินเยอะแยะมากมาย จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ อยากกินมานานแล้ว ชาธนาไม่ใช่ชาธนาทรนะ ชาธนาเป็นไง
ได้อยู่นะ ในราคา 50 บาท
ชาชีสเค็มๆหอมๆนะ
กลิ่นชีสก็ไม่ถึงกับชัดมาก แต่แบบก็นัวๆอยู่
ไม่ต้องไปไกลถึงเซเว่นคลองลัดมะยมก็มีสาขานะสาขา50 บาทถือว่าดีอยู่เฮ้ยเราไม่กินชาเลยเหรอ
อันนี้ทอดสดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย ยังร้อนอยู่ใช่ไหม โอ้ยยังร้อนอยู่เลย
จริงเหรอ
เออ
เพิ่งเคยเห็นทอดสดๆเลย
เอามาสักอันนะ
ได้45 ชิ้น120 บาท
กี่แคล
โหเยอะมากอย่านับอย่านับ
กี่แคล
อย่านับแต่ถือว่าราคาดีนะอ๋อนี่กล่องเล็กก็มี80 บาทกล่องเล็ก
นี่อันนี้25 บาท
ก็จะมีแบบอันนี้ 25 บาทเผื่อใครกินไม่เยอะแต่นี่คือเน้นๆเลย
25 บาท ชิมได้ไหมขอชิม ได้ค่ะ นะคะขอชิมหน่อยสิเขาบอกหยิบได้เลยหยิบได้เลยขออนุญาตนะคะ
<laughs> ลองชิมดูนี่คือเศษ เศษลองชิมดู
ดีนะซื้อกล่องใหญ่
คิดถูกแล้วที่ซื้อกล่องใหญ่ อร่อยมันสดใหม่จริง
กล่องละ50ค่ะ
อันนี้น่ากินมากเลย
อุ้ยร้อนจริง
จริงเหรอ
<laughs> จริง จับข้างล่างสิ
ว่ะร้อนเอากล่องหนึ่งครับอันนี้คือไส้อะไรนะครับ
ร้อน เป็นหมูล้วนค่ะตอนนี้
ลองชิมดูดิมันลูกใหญ่น่ากินมากเลย
<laughs> เกือบเข้าปากไม่ได้ อร่อยไหมแต่น่ากินมากเลยนะ
อร่อย
ข้างในยังฉ่ำอยู่เลย
มันนุ่มมาก และไอ้ไข่แซลมอนข้างบนนี่ไม่ใช่ไข่แซลมอนนะ <laughs> เป็นมากุโระเยลลี่แบบกรุบๆจะอร่อยมากเลยคือเนื้อมันยังฉ่ำอยู่
มากุโระ
กินแบบร้อนๆไม่จิ้มก็อร่อยครับมันเค็มๆหวานๆหูอร่อยมันนุ่มมากเลย
แต่เขาชอบมันไม่ค่อยเค็มมากนะ
ใช่มันนุ่มมากเลย
อร่อย
ว้าวนี่อร่อย เขาบอกว่าโคตรอร่อยผมเห็นป้ายแล้วผมได้กลิ่นนี่คือแบบกลิ่นมันใช่มากๆอ่ะกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือคือมันต้องกลิ่นอย่างเงี้ยไว้ทุกคนแล้วดูเส้นดิ เส้นแบบเส้นเล็กแบบเหนียวนุ่มจัดเลยลองดูนะว่าจะเป็นยังไง โอ้เส้นเล็กเหนียวนุ่มมากแล้วตัวน้ำซุปอะเข้มข้นมากทุกคนน้ำซุปผมไม่ได้ปรุงเลยมันมีความเค็มๆและกลิ่นคือกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบใช่ใช่เออใช่แต่เดินผ่านแล้วคือกลิ่นมันใช่มากแล้ว น้ำซุปเข้มข้นมากโคตรดี
หอมหอม
หอมมากหอมมาก
หอมมาก ว้าว
นะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้นๆอ่ะ
รสชาติเขาปรุงมาในน้ำที่เขาราดแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องปรุงเลย
ใช่เราไม่ต้องปรุงเอง
โอ้
นะ ถูกต้องบอกเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้อง
12 10 10 ถึง 12เผลอๆ10 ตัวโลนะเนี่ยไซส์เนี้ย
ตัวใหญ่มากเลยนะเอาจริงเนี่ยดูดิ
อ๋อ8 ตัวโล
โอ้ย8 ตัวโลนี่คือใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก4 ตัว 300
เอาเนี่ยมีให้ชิมด้วย
เอารสอะไรคะมีใบเตย
มีอันเนี้ยช็อกโกแลตนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็วานิลาอันนี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ใบเตยสีนี้แล้วก็กาแฟนี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อเธอเอาชิมเลย
กาแฟเขาขอชิมกาแฟดูนุ่มนะดูนุ่มนะ
นี่ดูนี่สิ
ว้าว
จ้า
ว้าว
ว้าว อร่อยเก็บได้นานไหมครับ
อย่างเงี้ย 2 ถึง
ค่ะ
3 วันใส่ตู้เย็นได้1
ครับ
อาทิตย์
ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่
อ่ะว่ามา
มาก็ไม่แข็งนะรับรองได้
เขาเอา5เธอเอาเท่าไหร่
5เหมือนกันเอาปนกันไปเลยไหม1 2 3ขอเบิ้ลกาแฟ
มี4 รส เบิ้ลกาแฟค่ะแล้วก็อย่างละอันเอาเบิ้ลใบเตยค่ะ
อ๋อเธอชิมใบเตยแล้วชิมกาแฟไง อ่ะเจ้านี้เราเคยกินแล้วแล้วยังกินอยู่คิดถึง
ใช่ มาทุกครั้งก็ต้องซื้อ
จริงเป็นขนมเบื้องโบราณ เขาจะมีแบบเค็มกับหวานนี่เราเอาแบบหวานมานะ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม ว้าวยังอร่อยเหมือนเดิมเครื่องแน่นมาก โอ้ เออมาก
เธอชิมอะไร
อยากกินชาเขียวมะลิ นี่อันนี้ชาเขียวมะลินะครับผม เอาชาเขียวมะลิอันหนึ่ง
เอาชาเขียวมะลิ1 อันค่ะ
ยังก็ได้ครับ เดี๋ยวเปิดเอง
นี่ค่ะ ค่ะ
โอ้วุ้นน่ากินมากว้าวนี่คือวุ้นมะพร้าวทั้งหมดเลยน่ะทั้งแถบเลยนะ
เอาทั้งแถบเลยเหรอ
ไม่ใช่ ให้ดูว่ามันมีทั้งแถบมันเยอะมากอะช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่วอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นกาแฟ เอ้ยเป็นช็อกโกแลตค่ะ
เอาอันนี้ครับ1อันอันนี้กาแฟเหรอครับเอาช็อกโกแลต1อันแล้วก็กาแฟ1อันครับอันไหนอร่อยครับคุณนะ สลิมเอาได้ครับจัดไปครับสลิม1อันครับหม้อแกงเผือก ได้ครับเอานั้นแหละครับหม้อแกง
อ๋อจะไปฝากเขานี่เนาะ อันนี้ไปใส่เป็น
นี่เต็มเลย
เอาล่ะครับมีเห็ดให้ชิมไหมครับ
ลุงเอาเห็ดหอมถุงหนึ่งค่ะแต่เดี๋ยวเปิดชิมเลยถ้าอีก2ถุงจะได้รู้ว่าเอาอะไร
เดี๋ยวผมก็เอาถุงนี้แหละที่ผมซื้อนี่แหละ
แล้วเอาถุงนี้แหละ
อันนี้เห็ดหอม
เอาไหมชิมกันนะ
ขอชิมนี่
เขาว่าเห็ดหอม3แน่
อันนี้เห็ดหอมเอาเห็ดหอม3ถุงเลยครับ <laughs> ซึ่งร้านเขาจะมีข้าวเกรียบเห็ดหอม ข้าวเกรียบทุเรียนทุเรียนก็อร่อยนะตะกี้ชิมไปมันม่วงแล้วก็ข้าวเกรียบข้าวโพดขอบคุณมากครับโอ้ข้าวเกรียบตะกี้อร่อยมากถือว่าเป็นข้าวเกรียบที่อร่อยมากนี่เบิ่มเลย
อ๋อไม่
มากินขนมปังบ้างมาทุกครั้งซื้อทุกครั้งนะร้านนี้นี่เป็นขนมปังกระเทียมกับขนมปังเขาเรียกอะไรครีมชีสเหรอเอาขนมปังกระเทียมกัน เราซื้อแล้วเขาจะอบใหม่ๆให้เลย2ชิ้น30 บาทเฮ้ยถือว่าโอเคนะตกชิ้นละ15 บาทเบิ่มเลย นี่ทำฉ่ำเลยทุกคน ขนมปังกระเทียมร้านนี้ดีอันนี้เป็นขนมปังครีมชีส ครีมชีสโคตรอร่อยห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เว้ย โคตรดี ทุกคนนี่คือปลาหวานถ้าตัวก็ได้เยอะ
ตัวแบบ
นี่
อ๋อ
ถ้าไม้ก็ได้ feeling ไม้ก็จะเป็น feeling แบบ original
เอาเป็นตัว
เราเน้นตัว
เราเน้นอิ่ม
นี่เลย เราเน้นอิ่มดิ อันนี้ถุงเท่าไหร่นะครับ
สแกนตรงไหนคะ
เอาถุงนึงครับ
ค่ะ
สำหรับตลาดน้ำคลองลัดมะยมปี 2024 ผมรู้สึกว่าของกินเนี่ยมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น ราคาเนี่ยอยู่ที่ปานกลางไม่ได้แพงมากไม่ได้ถูกมาก เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของตลาดน้ำในกรุงเทพที่ผมว่าโอเคเลย ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกันไปด้วย แท็กพ่อแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กน้องแชร์กันไป ชวนกันมาได้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามไปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ